สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูจันดีจะมาเสนอแนะวิธีทำการบ้านนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเรื่องการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะก่อนอื่นครูขอสรุปคร่าวๆก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์ในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนั้นแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะอย่างที่1ก็คือการพิจารณา ภายในภูมิภาคอันนี้ก็คือการขยายตัวของสินค้านะคะในด้านเศรษฐกิจนะคะระหว่างประเทศข้อที่2การพิจารณาภายนอกภูมิภาคอันนี้ก็คือการผลิตสินค้าระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้มาดูนะคะวัตถุประสงค์ไปแล้วนะคะทีนี้มาดูประเภทของ การรวมกลุ่มทางการค้านะคะ1การให้สิทธิพิเศษทางการค้านะคะการให้สิทธิพิเศษทางการค้าเนี่ยก็มีอยู่2อย่างคือ1อย่างแรกก็จะเป็นโทษทีนะคะจะเป็นสิทธิพิเศษนะคะในการ บริการสินค้า โดยตรงเลยนะคะการซื้อสินค้าโดยตรงเนี่ยเราต้องมีข้อตกลงกันก่อนว่าราคาสินค้าที่เรานำมาเนี่ยเราต้องมีการกำหนดราคาเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ข้อที่2อันนี้ก็คือ การ เมื่อโดยตรงแล้วก็ต้องมีทางอ้อมนะคะทางอ้อมนั้นยกตัวอย่างก็จะเป็นอย่างเช่นเราฝากเงินในธนาคารเราก็ต้องการดอกเบี้ยแต่ถ้าเราขายเราก็ต้องการกำไรใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูข้อที่2เขตการค้าเสรีการค้าเสรีก็คือการผลิตสินค้าขึ้นมาการค้าขายอย่างเสรีเลยนะคะไม่มีการ กำหนดภาษีไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือระหว่างประเทศนะคะทีนี้ข้อที่3สหภาพศุลกากรก็คล้ายๆเขตการค้าเสรีนะคะคือไม่มีการกำหนดภาษีใครจะขายอะไรก็ขายได้เลยนะคะไม่การต้องไปเสียภาษีนะคะข้อที่4นะคะก็คือตลาดร่วมตลาดร่วมอันนี้ก็คือนะคะ ผลผลิตการผลิตแล้วนะคะคือต้องการผลผลิตระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะจำนวนสมาชิกที่จะต้องมาใช้นะคะในการผลิต ทางสินค้าเนี่ยคือการผลิตทางเศรษฐกิจของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการผลิตระหว่างประเทศนะคะเราก็ต้องมีวัตถุดิบนะคะมีแรงงานมีต้นทุนนะคะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะข้อที่5ก็คือสหภาพทางเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจอันนี้ก็คือการค้าระหว่างประเทศนะคะเราต้องมากำหนดก่อนว่าสินค้าที่เราต้องกำหนดมาเนี่ยนะคะต้องเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ไม่เก็บภาษี เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนเข้ามาค้าขายในระหว่างประเทศนะคะ ข้อที่ 6 ก็คือกลุ่มสหภาพทางการเมืองก็คือจะต้องมีนโยบายเป็นหนึ่งเดียวในด้านเดียวกันนะคะในกลุ่มเดียวกันมีอะไรก็เหมือนกันนะคะมีการมุ่งมั่นที่จะพัฒนา โทษทีค่ะมีการมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ให้เศรษฐกิจของเรานะคะ อยู่ในสภาพที่ คือในระหว่างการขายเนี่ยสภาพเศรษฐกิจของเราทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราต้องมีข้อกำหนดด้วยว่าสินค้าที่นำมานั้นนะคะเมื่อเรานำ ไปบริโภคแล้วนะคะผู้บริโภคนั้นได้รับความปลอดภัยไหมนะคะมีความเป็นธรรมไหมนะคะไม่มีอุปสรรคต่อสินค้าที่เรานำไปนะคะคือนำไปแล้ว ใช้หรือบริโภคแล้ว เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมนะคะคือไม่เกิดความเสียหายระหว่างประเทศด้วยนะคะทีนี้เรามาดูนะคะการบ้านนะคะการบ้านให้นักเรียน ดูนะคะทำตามนี้ได้เลยถ้านักเรียนไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูลงในวันอังคารนะคะหรือถ้ายัง ไม่เข้าใจอีกทีหนึ่งก็ไปทบทวนในหนังสือสังคมศึกษา สาระเศรษฐศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะในการรวมกลุ่มระหว่างประเทศเนี่ยคือเศรษฐกิจเนี่ยนะคะแล้วนักเรียนก็ทำการบ้านนะคะนักเรียนทำแบบ ตามตัวอย่างเลยนะคะไม่ต้องลอกโจทย์เขียนลงไปเลยนะคะ วันนี้ครูจันดีขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ